สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอลคลิปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับ แรงงานไทยในอิสราเอลได้โควต้าเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับก็เท่าที่ผมไปหาข้อมูลดูในกรมจัดหางานแล้วก็กรมแรงงานนะในเพจนะครับเข้าไปอ่านดูก็คือคล้ายๆว่าน่าจะเป็น โควต้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็คือปีนี้ทางอิสราเอลต้องการเพิ่มขึ้นนะก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับทีนี้ในส่วนที่สมัคร Tic รุ่นที่ สิบแปด เนี่ย ก็คือณปัจจุบันเนี่ยคนที่สมัครเข้ามาก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คนนะครับทีเนี้ย คนสมัครเยอะกว่าโควต้าก็จริงนะครับแต่ว่าทีเนี้ย ก็คือจะต้องรอดูลำดับแล้วก็เลขประจำตัวก่อนนะ นะครับอย่าเพิ่งถอดท้อใจนะครับเวลาคนที่สมัครไปแล้วก็คือว่าตัวเองจะโดนตัดเลยไหมหรือว่าอะไรยังไงเราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับก็คือมีคนสมัคร สองหมื่น กว่าคนเนี่ยแล้วก็โควต้าในปีนี้นะครับเพิ่มขึ้นนะย้ำนะครับเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นนะ ก็ตอนนี้ไม่แน่จริงไม่ไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเพิ่มขึ้นหรือว่าเอาแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะก็คือเพิ่มขึ้นอาจจะเพิ่มขึ้นจากเดิมหรือว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนทีเนี้ยคนที่สมัครมา สองหมื่น สองหมื่น กว่าคนเนี่ยจะโดนคัดออกในวันที่ยื่นเอกสารหรือว่าสมัครเลยไหมเท่าที่ผม สมัครมานะครับ ดูจากรุ่นสิบหกรุ่นสิบเจ็ดเนี่ยก็คือเขาจะไม่ยังไม่คัดออกนะครับเขาจะไปคัดมันยังเหลืออีกหลายด่านนะไม่ว่าจะเป็นด่านที่จะเป็นด่านตรวจประวัติอาชญากรรม ด่านตรวจโรค นะครับแล้วก็ด่านตรวจเอกสารต่างๆ ตรวจค่า บี เอ็ม ไอ พวกเนี้ยสิหลายๆข้อที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็จะโดนคัดออกนะครับสำหรับคนที่ไม่พร้อมนะไม่ว่าจะเป็นมีประวัตินะครับไม่สามารถไปทำงานที่อิสราเอลได้ตรวจโรคไม่ผ่านนะครับตรวจโรคที่เขากำหนดไว้อะไม่ผ่านหรือว่าค่า บี เอ็ม ไอ ไม่ผ่านก็คือต่ำ กว่า สิบแปด ไม่เกิน สามสิบ นะถ้าใครอยากรู้วิธีการตรวจค่า บี เอ็ม ไอ ของตัวเองก็คือเข้าไปพิมพ์ใน Google เลยนะครับว่าวิธีการคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ข้อหัวข้อสุดท้ายเลยนะสำคัญนะครับก็คือ อ่ามีตังไม่พร้อม นะครับเพราะบางคนได้ลำดับต้นๆแล้วตรวจโรคก็ผ่านประวัติก็ผ่านแล้วทีเนี้ยมันเร็วเกินไปนะครับได้ลำดับต้นๆยกตัวอย่างเช่นลำดับที่หนึ่งจนถึงห้าร้อยเนี่ย นะครับหาเงินไม่ทัน เงินที่พร้อมที่จะไปบินอ่ะในรุ่นก่อนๆรุ่นที่สิบหกรุ่นผมหรือว่ารุ่นอ่าสิบห้าเนี่ย ก็คือถ้าไม่พร้อมเนี่ยสามารถไปรอบเก็บตกได้แต่ตั้งแต่รุ่นที่แล้วก็คือรุ่นที่สิบเจ็ดครับ ถ้าใครไม่พร้อมตรวจโรคไม่ผ่านอะไรต่างๆไม่ผ่านเนี่ยคือคัดออกเลยนะรอสมัครใหม่ในรุ่นต่อไปนะครับพูดง่ายคือว่าจะไม่มีรอบเก็บตก นะครับทำให้ สองหมื่น กว่าคนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมคิดว่าต้องมีคนโดนคัดออกเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนอยู่แล้ว นะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือว่าการตรวจโรคการตรวจวัดอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าเงินไม่พร้อมเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คัดคนออกโดยอัตโนมัติหรือว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ นะครับปีนี้เข้มงวดกว่าเดิมอีกมีการสัมภาษณ์แล้วก็มีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายด้วยนะครับถ้าใครไม่พร้อม จริงๆอ่ะก็คือโดนคัดออกแน่นอนนะครับ ทีเนี้ยข้อสำคัญผมแนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งตกใจ ให้รอดูเลขลำดับ แล้วก็เลขประจำตัวของตัวเอง สำคัญนะครับ เลขประจำตัวของตัวเอง ปีที่แล้วรุ่น สิบเจ็ด ไม่ได้ดูเลขประจำตัวของตัวเอง แล้วทีเนี้ยมันเลยลำดับตัวเองไปเวลาเขาเรียกไปสัมภาษณ์หรือว่าตรวจโรคเนี่ยครับไม่ได้ไปตามวันที่กำหนดเขาก็คัดออกเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าแนะนำว่าตอนนี้คนที่สมัครรุ่นที่ สิบแปดอ่ะผมแนะนำว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นเอกสาร ประวัติอาชญากรรมพาสปอร์ต โรคต่างๆนะครับ แล้วก็ เตรียมสมรรถภาพร่างกายให้ตัวเองให้พร้อม นะครับ อันนี้ก็คือคำแนะนำนะครับ แล้วก็เตรียม ช่องทางในการเตรียมเงินที่จะมาทำงานที่อิสราเอล ใครที่พร้อมคนนั้นได้มาทำงานที่อิสราเอลแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะ ใครพร้อมทุกคนผมคิดว่าน่าจะได้มาทำงานที่อิสราเอลทุกคนยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่อิสราเอลนะครับสำหรับ Tic รุ่นที่ สิบแปด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ